เลี้ยงง่ายโตไวๆไม่ดื้อ อู้อยู่ดีๆฉันก็ได้หลานพร้อมกันสองคน
เมื่อคืนน่ะสิ ฉันน่ะตกหมอน
อ๋อถ้าอย่างนั้น ขออภัยนะเจ้าคะ ดีไหมเจ้าคะ
ดี ดีมาก
ปวดท้อง
เป็นไรอ่ะ พลอย ทำใจดีๆไว้นะ
วินนี่อยากได้ลูกผู้หญิงเจ้าค่ะ
อืม พี่ว่า น่าจะเป็นลูกผู้ชายเนาะ
ทำไมล่ะเจ้าคะ
อืม ก็ถ้าเป็นลูกผู้ชายอ่ะก็จะได้สืบสานวงตระกูลของเราไง
อืม
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
โอ้ยหลานป้า
เป็นไงบ้างคะ
น่าเกลียดน่าชังจริงๆหลานสาว โอ้ยหลานชายก็น่าเกลียดน่าชังจริงๆเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อหลานป้าเนี่ยเกิดพร้อมกันวันเดียวกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวป้าจัดงานวันเกิดให้ดีกว่าจะจัดงานพิธีรับขวัญให้หลานพรุ่งนี้เลยดีกว่าพร้อมกันเลยทีเดียวดีไหม
ดีเลยเจ้าค่ะ
ดีขอรับ
แต่ว่าวินนี่คิดว่าอยากจะจัดแบบฝรั่งอะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ป้าจัดรับขวัญแบบไทยๆนี่แหละวินนี่จะมาจัดแบบฝรั่งมังค่าอะไรเล่า
แต่มันน่าสนุกมากเลยนะเจ้าค่ะ
หนูก็ว่าอย่างนั้นนะคะ
ไม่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 จะจัดแบบคนไทยของฉันนี่แหละใครไม่ตกลงก็ตามใจ
วินนี่พี่บอกแล้วไงว่าพี่เฟิร์นเป็นคนหัวโบราณเขาไม่จัดอย่างนี้หรอก
โอเค
จริงๆเราก็ อยากจัดแบบฝรั่งเขาอ่ะ
ใช่เราอยากจัดบ้างอ่ะแต่พี่เฟิร์นเขาไม่ยอมเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะยอมไปก่อนยังไงมันเป็นเรื่องดีๆเนาะ
พี่เฟิร์นเขาตั้งใจอยากจัดไทยๆอ่ะเนาะก็ยอมเขาไปก่อน เดี๋ยวเราจัดของเราเองก็ได้เนาะ
ใช่เจ้าค่ะ น่ารักจังเลย
ตื่นยังเนี่ย
อ่ะ เอ๊ว่าแต่ว่า ยังไม่มีชื่อกันเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ทั้งสองคนเลย
งั้นเดี๋ยวป้าตั้งให้แล้วกันนะ
ดีเลยเจ้าค่ะ
จะตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ
ลูกของวินนี่เหรอ ป้าดูหน่อย น่าเกลียดน่าชังจริงๆเป็นผู้ชาย ชื่อเขียวไหม
เจ้าเขียวเหรอครับ
ชื่อเขียวเขียวแบบพระอินทร์ไง
โอเค
เขียวมรกต
หล่อแน่เลย
ขวัญเอ๋ยขวัญมา เลี้ยงง่ายโตไวๆไม่ดื้อ เจ้าแมวยังมาร่วม วันเกิดเลยนะเนี่ย
พี่เฟิร์นทำอะไรอะครับ
มันเป็นการรับขวัญหลานไง อ่ะ
รับขวัญแบบนี้ข้าไม่เคยเห็นเหมือนกันเลยนะ
มันเป็นสมัยโบราณ
อ่ะมา
เขาทำกันแบบนี้แหละ
อันนี้หน้าตาน่ารักจังเลย ชื่อยายหนูแดงแล้วกันนะ
ยายหนูแดง
แดง
หนูแดงลูกพ่อ น่าเกลียดน่าชังจังเลย
โตวันโตคืน เลี้ยงง่าย
เขื่อนข้อเดือนข้อให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันใจ
ลองได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยดีจริงๆยายหนูแดงน่ารักน่าชังอะ
เออวินนี่ว่าแต่วันจัดวันเกิดแบบฝรั่งมันเป็นยังไงหรอพี่ไม่รู้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ
วินนี่เคยเห็นในโบสถ์คริสต์เจ้าค่ะเขามีเป่าคงเป่าเค้กฉลองดูน่าสนุกจริง
ๆจริงเหรอพี่อยากจัดบ้างจัง
ใช่
เราจัดกันไหม
อ๋อจริงเหรอ
ใช่พี่อยากจัดนะ คงสนุกน่าดูแหละมีร้องเพลงด้วย
จะบอกพี่เฟิร์นไหม
ก็คงต้องบอกแหละ โชคดีจริงๆเนาะได้จัดวันเกิดแบบฝรั่งด้วย
จัดทั้งสองแบบเลย
จริง ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมงานกันไหม
ดีเจ้าค่ะ
น่ารักจริงๆหลานป้าหน้าตาน่าเอ็นดู อู้อยู่ดีๆฉันก็ได้หลานพร้อมกันสองคน น่ารักน่าชังจริง
ๆพี่เฟิร์นเจ้าคะ
ว่าไงหรือ
เราจัดงานแบบฝรั่งอีกครั้งดีไหมเจ้าคะ
นะคะอยากจัดอะเจ้าค่ะ
บอกว่าไม่ได้ไงแบบฝรั่งมังค่าเนี่ยข้าว่ามันพิลึกพิกลไม่เอาอะ
แต่ว่ามีขนมเค้กด้วยนะเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะมีร้องเพลงด้วยนะคะ
ขนมครกอะไรเนี่ยข้าไม่เอาหรอกข้ากินบ่อยละ
ขนมเค้กสูตรเขามาจากต่างประเทศเลยนะเจ้าค่ะ
หลานๆต้องดีใจแน่ๆเลยค่ะ
นะคะ
อ่ะ ถือว่าเห็นแก่ยายหนูแดงแล้วก็ตาหนูเขียวแล้วกัน งั้นจะจัดวันไหนล่ะ
วันมะรืนดีไหมเจ้าคะจะได้มีเวลาเตรียมงานหน่อย
วันนี้เลยแล้วกัน รีบ
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันตรงที่ชานบ้านที่เดิมแล้วกันนะ
ได้เลยเจ้าค่ะไปเตรียมกัน
จัดงานแบบฝรั่งมังค่า มันจะไปดีอะไร กินเค้กกินครกอะไรก็ไม่รู้ ข้าไม่เห็นอยากจะกินเลย แต่ก็เอาเถอะ เผื่อหลานข้าจะชอบ น่ารักน่าชังจริงๆเอ๊ะเอ๊ะ
มาแล้วจ้ะเค้ก
นี่เหรอเค้ก
ใช่
เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
นี่ไปซื้อที่ไหนมา
ไปซื้อมาจากบ้านฝรั่ง
โอ้เราต้องทำยังไงต่ออ่ะ
นี่เลยเราต้องปักเทียนด้วยเจ้าค่ะ
เทียน
ใช่
ของฝรั่งเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เทียน
นี่เขาจะปักไปอย่างนี้เจ้าค่ะ
อืม
ทำไมเทียนฝรั่งมันเป็นสีสีอ่ะ
ใช่สวยมากเลยไม่เหมือนของเราเลยเนาะ
ใช่เหมือนชื่อลูกของพวกเราเลย
ไอ้เขียว
โอ้เขียวกับหมูแดง
พี่ว่าต้องไปเชิญพี่เฟิร์นแล้วก็คุณลุงดีกว่านะ มาร่วมงานกัน ไปเดี๋ยวพี่ไปชวนกันนะโอเคโอเคอ่ะนี่นะ
เบาๆนะลูก
แม่หญิง
ท่านเจ้าคุณเป็นอะไรหรือเจ้าคะ
ช่วยตรงนี้หน่อย
ท่านเจ้าคุณ
แรงๆ
ไปทำอะไรมาหรือเจ้าคะ
เมื่อคืนน่ะสิฉันน่ะตกหมอน
ขออภัยนะเจ้าคะ
อ่ะ
ดีไหมเจ้าคะ
ดี ดีมาก
งั้นอีกทีนึงนะเจ้าคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาอีกเหรอคะ
พอแล้ว
เอาเถอะเจ้าค่ะ
คืนนี้
หนึ่งสอง เป็นไงเจ้าคะ
คืนที่
เจ้าคุณลุงขาพี่เฟิร์นเจ้าขา
เค้กเจ้าค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้นั่นมันคือขนมอะไร
อะไรหรือ
ขนมเค้กเจ้าค่ะ
ของฝรั่งค่ะ
ใครเป็นคนเอามา
มินนี่ไปซื้อมาจากบ้านฝรั่งเจ้าค่ะ อร่อย
จะร่วมไปเชิญเลี้ยงวันเกิดเจ้าหนูแดงกับเจ้าเขียวค่ะ
เฮ้อ เป็นกิจกรรมใหม่ๆน่าสนใจนะ ฉันเองก็ไม่เคยไป
ท่านเจ้าคุณอยากไปหรือเจ้าคะ
เอ้าเนี่ยหลานๆเขามาชวนก็ต้องไปสิ ไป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  ขนมน่าทานเหลือเกินนะขนมของฝรั่ง
ฝรั่ง
ดูหน้าตาพิกลนะเจ้าคะ
คนพิการเอาเอ้ย โอ้ ฝรั่งนี่เขาไม่ธรรมดานะหลานๆเอออ่ะเรามาร่วมร้องเพลงกันดีกว่า
อ้าว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ใครจะเป่าเจ้าค่ะ
เออให้เจ้าแดงกับเจ้าเขียวเป่าก็ได้
โอ้ร้อนร้อนร้อน
นี่เราอะเป็นป้าเนี่ยเป่าเลย
อีฉันหรือเจ้าคะ
ใช่สิ
ใช่
เป่าเลยค่ะ
มันจะไม่งามนะเจ้าคะ
เฮ้ย
อืม
รถส้วมที่ไหนมา
เราพูดเกินไป อันนี้ก็แค่ห้องน้ำสาธารณะ
อ่าต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
เย้
เอ้าตบไม้ตบมือกันหน่อย
ตอบไม่ได้
เออเอ้า
นี่
นี่คืออะไรหรือ
ไม่รู้
เขาเรียก
อืม
ฝรั่ง
ว่าช้อนของฝรั่งครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืมใช้ยังไงล่ะ
เออด้านนี้เหรอ
เออ
จับถนัดมือดีนะ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
เออ ฮะ
อีกด้านหนึ่งเจ้าค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
อย่างนี้เจ้าค่ะ
อ๋อ
อ่ะ อืมอร่อยไหมครับคุณลุง
เป็นไงเจ้าคะ
อืมรสชาติมันหวานมันนุ่มนวลแล้วมันสดชื่นมากๆเลยไอ้ขนม
อืม
โอ้
ขนมอะไรนะ
ขนมเค้กเจ้าค่ะ
ขนมเค้กครับ
ขนมเค้กอร่อยมาก เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้อุปกรณ์การกินเนี่ย
ช้อน
ช้อนครับ
ช้อนเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
กินช้อนเดียวกันเนี่ยแหละมา
กินแล้วเจ้าค่ะ
อ้าว
อ่าอ่า
อืมแมงหวี่เป็นสักขีพยาน
รสชาติเป็นไงบ้างขอรับ
เป็นไงเจ้าคะ
เป็นไงเป็นไงขอรับ
อืม อร่อยมากเลยเจ้าค่ะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
อร่อยมากเจ้าค่ะอร่อยจริงๆขนมครกเนี่ย
ไม่
ขนมเค้กขอรับ
ขนมเค้ก
เค้กก็เค้ก มันอร่อยแบบนี้นี่เอง หอมหอม
กินเยอะๆนะเจ้าค่ะ
ป้าขอแล้วกันนะลูกนะจ๊ะ
ไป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 เอาเร็ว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 ไปไป
อร่อยจริงๆ